อะว่าไงมาสเตอร์ จะมาสูบบุหรี่ในห้องนี้งั้นเหรอ แต่นายไม่สูบบุหรี่นี่
พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของอเวนเจอร์ ดันเต้ ผมก็เลยไม่อยากทำตัวเป็นเด็กๆน่ะ คุณมอเดตเองก็อยากดูดบุหรี่ด้วยไหมครับ
เฮ้ มันไม่รบกวนคนอื่นมากไปหน่อยเหรอ ไม่อยากเท่าไหร่ฮะ เออ จริงๆ สักม้วนก็ดีเหมือนกัน <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะ รู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาบ้างหรือยัง งั้นข้าไปลาหลังจากนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะ
เดี๋ยวสิ คุณมอเดต
<laughs> ให้ตายสิ เป็นมาสเตอร์ภาษาอะไรนะ ก็อยากสูบเองไม่ใช่นี่
เพิ่งเคยเห็นคนเอาสมบัติวีรชนมาจุดไฟของแบบนี้นะเนี่ย
แต่นายจะจุดได้ยังไงถ้าไม่มีไฟน่ะ ถ้างั้นข้าจะจุดให้เอง แต่นายต้องกลั้นหายใจด้วยล่ะ
เอ่อ ต้องทำยังไงเหรอ
เด็กดีเด็กดี